Inspiration ของการทำงานครั้งนี้ก็คือเรามองว่า ผู้หญิง มันเปรียบเหมือนดอกไม้อะดอกไม้ที่เรานึกถึงอันดับแรกมันควรจะต้องเป็นดอกกุหลาบเพราะว่ามันเป็น signature ของแบรนด์ Aristotle เองเราก็เลยคิดว่ามันจะต้องเป็นกระเป๋าที่มันสามารถใส่พวกแบบ product ทำความสะอาดผิวหน้าได้ใส่เครื่องสำอางได้ใส่อะไรต่างๆได้มันก็ควรจะต้องมีกระจกเพราะว่าทำความสะอาดผิวหน้ามันก็ต้องดูหน้าตัวเองมันครบหมดทุกอย่างเลยจริงๆ
ก็เราเลือกสีน้ำเงินก่อนเลย เพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสี signature ของ Dove อยู่แล้ว แล้วสีน้ำเงินเป็นสีที่มันดูแลรักษาง่าย ส่วนอีกสีหนึ่งที่เราเอามาเพิ่มก็คือเป็นสีที่จะออกหวานหน่อย ก็คือจะเป็นสี pink gold ซึ่งสีนี้จะเป็นสี best seller ของทาง Aristotle ตอบโจทย์ทางด้านความหรูหราแล้วก็ดูสวยงามดูละมุน แต่เราก็ยังมีกิมมิคเล็กๆของ Dove ใส่เข้าไปในตัวกระเป๋าด้วยด้านหลังนะฮะก็จะเป็นหางซิปทองเหลืองเป็นรูปนกพอมันเป็นหางซิปก็มีความตุ้งติ้งน่ารักอะไรเงี้ยก็ใส่ไปให้คนได้รู้ว่าอ๋อโอเคนี่เป็น Aristotle แต่พอผลักพลิกมาด้านหลังก็คืออ้าวเป็นสัญลักษณ์ของ Dove อยู่
พอ Dove ติดต่อมาก็ดีใจมากเพราะว่าแบบเราเป็นแบบเป็นแค่แบรนด์เล็กๆแบรนด์ออนไลน์แบรนด์หนึ่งเองในแบบ ใน Facebook ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่คิดว่าแบรนด์ใหญ่อย่าง Dove จะติดต่อมาแล้วยิ่งพอแบบตัว product ทำความสะอาดหน้าเนี้ยมันคือแบบมันไม่ได้แบบผลิตในไทยนะมัน import จากญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเลือกเราแบรนด์แบบ Aristotle เนี่ยนะ อยากจะทำอยากจะร่วมก็ตอบตกลง say yes ทันทีเลย ผู้หญิง Dove อ่ะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเลือกคือเราสังเกตได้ง่ายๆคือ Dove อ่ะเป็นแบรนด์ที่ไม่มีพรีเซนเตอร์แสดงว่า ลูกค้าของ Dove เองอ่ะเขาไม่ได้คิดหรือเขาไม่ได้เลือกว่าแบบเขาจะต้องใช้ตามคนดังเขาดูจาก Product แล้วเขารู้ว่า Product นี้มันดีมันดีจริงๆเขาถึงตัดสินใจซื้อ
ลูกค้าของ Aristotle เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่พูดตรงๆคือค่อนข้างคัดสรรคุ้มค่าไหมคุ้มราคาไหม มาตรฐานการผลิตเป็นยังไงตรงนี้เลยรู้สึกว่า ผู้หญิงของทาง Dove และผู้หญิงของ Aristotle เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเลือกแล้วก็ฉลาดใช้แล้วก็ยังมีความหวานที่ผสมอยู่ในตัว
ทั้งคู่เป็นผู้หญิงที่ฉลาดในการที่จะหยิบจับหรือเลือกอะไรก็ตามขึ้นมา